ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 ราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงาน งานของคุณในเดือนนี้อาจถูกปฏิเสธ หรือถูกยกเลิก อะไรที่คุยกันเอาไว้อาจไม่ได้เป็นไปตามตกลง นอกจากนี้ต้องระวังหัวหน้าหรือผู้ใหญ่จับตามอง เกิดความไม่พอใจการทำงานบางอย่างของคุณขึ้นมาได้ เพราะคุณต้องไปโฟกัสงานส่วนอื่นๆมากขึ้น การเงิน ในเดือนนี้คุณจะเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ หรือความสวยงามเยอะขึ้น แต่ตัวคุณก็จะพอใจกับเงินที่เสียไปอยู่ นอกจากนี้คุณจะเริ่มเก็บเงินได้มากขึ้น นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ซึ่งอาจต้องใจแข็งในเรื่องการใช้เงินให้มากขึ้นด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามา ทั้งๆที่คุณก็รู้ดีอยู่เต็มอก พยายามถอยออกมาจะดีกว่านะคะ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลัง ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้คุณกับคนรักอาจมีความคิดที่ไม่ตรงกัน หรือมีการใส่อารมณ์กันในหลายๆเรื่อง ทำให้เกิดความขุ่นมัวได้ สุขภาพ สำหรับชาวราศีมังกร ต้องระวังเรื่องก้อนเนื้อ หรือน้ำหนักขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ราศีกุมภ์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม การงาน ในเดือนนี้จะมีคนตามงานคุณค่อนข้างมาก งานที่กองเป็นภูเขากำลังถล่มลงมา โดยที่คุณอาจจะแก้ไขปัญหาไปได้ทีละไม่มากนัก หากคุณมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้คุณมีเอกสาร หรือต้องมาทำงานอะไรบางอย่างย้อนหลังในปริมาณมากด้วยเช่นกัน การเงิน ในเดือนนี้คุณอาจได้เงินเข้ามาช้ากว่าที่กำหนด หรืออยู่ๆระบบการจ่ายเงินอาจมีปัญหาขึ้นมาได้ ส่วนตัวคุณเองก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือการย้ายที่อยู่ การเดินทางในช่วงเดือนนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ความรัก สำหรับคนโสดแล้ว ในเดือนนี้คุณจะได้เจอคนที่อายุมากกว่า ดูท่าทางจริงจังเข้ามาหา และความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็อาจจะไปได้ดี ฉะนั้นคุณอาจต้องพยายามเรียนรู้กันหน่อยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้คุณกับคนรักอาจมีการวางแผนการเดินทาง หรือมีการย้ายสถานที่พักผ่อนกันสักพักได้ สุขภาพ ชาวราศีกุมให้ระวังเรื่องของการไม่มีสมาธิ ใจลอย เบลอๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน การงาน ในเดือนนี้คุณจะได้รับความไว้วางใจให้ทำอะไรที่อยากทำ หรือได้ลุยงานอะไรที่มีความสำคัญ สามารถสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณได้ แต่อาจมีความกดดันมากขึ้น ฉะนั้นมันต้องทำไปด้วยความรอบคอบมากๆ เพราะงานนี้คุณไม่สามารถพลาดได้มากนัก การเงิน ในเดือนนี้ค่าใช้จ่ายของคุณยังคงเยอะอยู่ อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตร บริวารเข้ามามากขึ้น และอาจมีรายจ่ายแอบแฝงเยอะ ต้องระวังการหมุนเงินไม่ค่อยทันในช่วงปลายเดือนอีกด้วย และต้องพยายามกันเงินสำรองเอาไว้ให้มากหน่อยค่ะ ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณกำลังคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองมากกว่าการมีใครเข้ามาดามหัวใจ หากมีคนคุยอยู่แล้ว อีกฝ่ายอาจยังไม่ใช่คำตอบสำหรับคุณได้ แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้ จะเป็นช่วงที่คุณและคู่คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมีอะไรร่วมกันมากขึ้น สุขภาพ สำหรับชาวราศีมีน ให้ระวังอาการปวดหัวไมเกรน ไม่สบายได้ค่ะ ราศีเมษ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม การงาน ในเดือนนี้คุณต้องเจองานที่ประดังประเดเข้ามามาก ไม่ว่าใครมีปัญหาหรือมีภาระอะไรก็จะมาตกลงที่คุณ โดยที่คุณเองก็สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างออกมาได้ด้วยดีเช่นกัน หากมีกิจการส่วนตัวในเดือนนี้จะขายหรือทำยอดได้ดีมากกว่าที่ผ่านมา การเงิน เดือนธันวาคมนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ มีของที่อยากได้ หรืออะไรก็จำเป็นต้องซื้อเต็มไปหมด นอกจากนี้แล้วอาจต้องไปจ่ายเงินให้กับคนในครอบครัว ทำให้คุณไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บสักเท่าไหร่ค่ะ ความรัก สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณจะยังคงครองสถานะโสดเดิมต่อไปอยู่ เนื่องจากชีวิตในช่วงนี้มีหลายอย่างให้โฟกัส หรือคนที่คุยจะยังไม่มีท่าทีในการพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังความคิดและอารมณ์ไม่ค่อยลงตัว มีความขัดใจกันอยู่บ่อยๆ สุขภาพ สำหรับชาวราศีเมษยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพสักเท่าไหร่ค่ะ ราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน การงาน ในเดือนธันวาคมนี้ คุณอาจต้องไปร่วมมือในการทำงานกับทีมใหม่ๆ หรืออาจมีงานที่คุณต้องทำร่วมกับคนอื่นมากขึ้น ทำให้งานต้องถูกแบ่งเป็นหลายอย่างมากขึ้น ต้องระวังงานส่งไม่ทันตามเวลาที่กำหนด หรืองานของคุณอาจต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆด้วย การเงิน ในเดือนนี้คุณอาจต้องจ่ายเงินให้กับคนรัก หรืออาจต้องไปทำอะไรด้วยกัน ซึ่งต้องใช้เงินในการดำเนินการได้ แต่ในส่วนของรายรับนั้นก็จะยังมีเข้ามาตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่ต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่อาจมีคนคุย หรือมีใครในใจอยู่แล้วเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์อยู่ในลักษณะครึ่งๆกลางๆไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังปัญหาเดิมๆจะกลับมา ต้องใจเย็นให้มากขึ้น เพื่อเป็นการประคองความสัมพันธ์ค่ะ สุขภาพ ชาวราศีพฤษภให้ระวังปัญหาเรื่องท้องอืดและกรดไหลย้อนได้ค่ะ ราศีเมถุน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงาน ในเดือนนี้คุณอาจได้รับคำสั่งใหม่ๆแบบไม่ทันตั้งตัวจากหัวหน้าหรือผู้ใหญ่เข้ามาได้ทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนระบบในการทำงานใหม่หรืออาจมีคนใหม่ๆเข้ามาช่วยงานคุณแต่คุณอาจต้องโฟกัสในการสอนงานให้เขามากหน่อยนะคะ การเงิน ค่าใช้จ่ายของคุณจะมากกว่ารายรับประมาณหนึ่งเนื่องจากอะไรหลายๆอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่วางแผนไว้ต้องระวังการถูกจ่ายเงินช้าจากงวดที่ผ่านมาทำให้คุณอาจต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ไปก่อน ความรัก สำหรับคนที่ยังโสดในเดือนนี้คุณอาจได้เจอคนเก่าๆวนกลับเข้ามาคุยเรื่องความสัมพันธ์เดิมๆได้ทำให้คุณยังคงคิดไม่ตกในเรื่องนี้นัก ส่วนคนที่มีคู่แล้วเดือนนี้คุณอาจต้องไปดูแลคนรักหรือเขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายได้ค่ะ สุขภาพ ชาวราศีเมถุนให้ระวังเรื่องอาการปวดหลังและปวดสะโพกค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ